Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
เมื่อสักครู่นี้เราพูดกันถึงเรื่องอาหารก็คือกุยช่ายนะคะว่าคุณผู้ฟังชอบแบบไหนมากกว่า ใครจะนึกว่าคุณผู้ฟังชอบแบบทอดเดินได้เยอะมากขนาดนี้ รู้สึกดีจังเลยอ่ะที่เราอมน้ำมันไปด้วยกันกินของทอดไปด้วยกัน ไม่ได้สุขภาพแย่ไปคนเดียว แต่ก็บางคนก็ทั้งนึ่งทั้งทอดอ่ะมันเอาจริงๆมันก็อยู่ที่องค์ประกอบหลายอย่างอะเนาะแล้วก็เน้นไปที่กุยช่ายเราก็เลยไปพูดถึงเรื่องของตรุษจีนว่า เราจะต้องใช้อะไรไหว้ซึ่งคุณผู้ฟังของเราก็ดูความรู้รอบตัวเยอะนะ บางคนก็บอกว่าที่จะไหว้แบบมีการแบบไหว้ขนมเทียนหรืออะไรเงี้ยไก่หมูผลไม้ค่ะ อันนี้คนไทยแต่ว่าแม่หนูขายด้วยนะคะเฉียบ บางคนก็บอกอ้อมว่าที่ต้องไหว้หมี่ซั่วเพราะว่าหมี่ซั่วเนี่ยอันนี้อ้อมรวมมาคำตอบของหลายคนมารวมกัน มันเป็นเรื่องของเส้นที่ยาวไม่ตัดเปรียบเสมือนอายุที่ยืนยาวอะไรแบบเนี้ยคุณผู้ฟังก็จะแบบ รู้แล้วก็แนะนำดีอ้อมชอบนะ เพราะว่านี่ก็คือเอามาจากประสบการณ์ของแต่ละคนถูกไหมคะว่าบางคนโตมาแล้วไหว้แบบนี้เรารู้เหตุผลว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ ซึ่งอ้อมเห็นวันนี้มีข่าวอยู่แล้วว่าเขาก็มีนะว่า อาหารที่จะต้องไหว้ตรุษจีนมีอะไรคืออ้อมอ่านข้ามๆไปแต่เพราะจำได้ว่ามีไข่ไก่ต้ม มันหมายถึงเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะคะ ในหน้าที่การงานขยันขันแข็งเพราะไก่ต้องตื่นเช้า ถ้าเราไปจับไก่ที่ตื่นสายเราก็จะเป็นคนแบบนั้น เราก็ต้องเลือกไก่ที่ตื่นเช้าอย่างเงี้ย <laughs> ตอนไหว้ไม่รู้หรอกมั้งแล้วก็มีเป็ดพะโล้ ที่สามารถอยู่บนบกและในน้ำได้ อันนี้เขาบอกเอามานะเอาไม่ได้คิดเล่าเอาเอง สื่อความหมายถึงการทำงานที่เก่งรอบด้านและความสามารถที่หลากหลาย ส่วนปลาเนี่ยในที่นี้เขาบอกว่ามันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ตลอดปี การนำมาไหว้นี่ก็ต้องนำมาทุกทั้งตัวนะ ไม่ใช่แค่บางส่วนอะไรแบบนี้กระเพาะปลาอ๋อเหรอเสริมความมงคลสื่อถึงความร่ำรวย ต้มจับฉ่ายนี่ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยเขาบอกว่า ฉ่ายพ้องเสียงเหมือนใช้ เหมือนโชคลาภอย่างนี้ เกี๊ยว หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภและมีอายุที่ยืนยาวเป็นสัญลักษณ์ของความกลมเกลียวสามัคคีความอบอุ่นในครอบครัว เอาจริง รู้แต่ว่ามันมีไก่รู้แต่ว่ามันมีเป็ดรู้แต่ว่ามีปลา แล้วก็ผลไม้ โห มีปอเปี๊ยะทอดด้วยนะ มีปอเปี๊ยะทอดหมายถึงความร่ำรวยเงินทองสงสัยพอทอดออกมาแล้วมันดูเหลืองอลามอย่างนั้นหรือเปล่าคุณผู้ฟัง แล้วก็นี่ไงผัดหมี่ซั่วหมี่ซั่วมีลักษณะของเส้นที่ยืดยาวสื่อความหมายถึงอายุที่ยืนยาวแล้วมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะจ๊ะ กุ้งหมายถึงชีวิตที่รุ่งเรืองมีโชคลาภส่วนวุ้นเส้นหมายถึงช่วยให้มีชีวิตราบรื่นมีอายุยืนยาว มีห้อยจ้อด้วยเหรอ เรื่องของความโชคดีร่ำรวยความรักกลมเกลียวของคนในครอบครัว ขนมเทียนชีวิตราบรื่นการงานสำเร็จดังหวังมีขนมเข่งอีกมีบัวลอยอีก มีขนมปุยฝ้ายคุณผู้ฟัง นี่เยอะมากแล้วนะ คิดว่าไหว้เสร็จอ้วน
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ